สวัสดีครับวันนี้ EP 3นะครับเจอกันที่ครัวนะครับ <laughs> วันนี้เราจะมาทำขนมหวานด้วยนะครับวันนี้มีขนมหวานด้วย มีลาบเนื้อ พริกลาบสุโขทัย นี่เราจะมีพริกลาบสุโขทัยนะครับ อันนี้มะแขวน เรามีมะแขวน ภาษาเหนือภาษาเหนือ ลองดูนี่ ใส่แล้วหอม นี่ อันนี้เราจะลาบเนื้อ ลองดูเครื่องเทศเหนือ เราก็มาเตรียมเครื่องกันก่อนพอดีอ่ะ เด็กลาบเนื้อเสร็จก็พอดีอ่ะ เครื่องเราก็เสร็จ อ้าว อันนี้เราก็จะมาทำน้ำกะทิของหวานทำพร้อมกันไปเลย
นี่อะไรลอดช่อง
นี่เราช่อง นี่วันนี้เราจะทำลอดช่องงานวัด มาช่องงานวัด กินแก้เผ็ดกับลาบ สักครู่สักครู่รอสักครู่นะครับ
ใจเก่งจาน
นี่เพิ่มน้ำตาลในเลือด วันนี้จะเพิ่มน้ำตาลในเลือด FC ขอมา บอก ของหวานกับของคาวคู่กันเลยวันนี้
ต้อง คนไปจนกว่ามันจะละลายเลยเหรอ
เข้าที่ ละเอียดไปเอาละเอียดเลย ผสมก่อนนะครับ ช่องงานวัด
งานพึ่ง
สัดส่วนน้ำกะทิ1 กิโลน้ำตาลครึ่งหนึ่ง เกลือนิดหน่อย ครึ่งโลครึ่งโล
ไม่น่ามาขับรถตักเลย
เกลือแล้วแต่ชอบ เค็มนิดๆ
ว่าเรามาตรฐาน
ครัวเรามัน
หลังจาก on air สัก5 EP สาธารณสุขเข้าแน่
เทให้หมดเลยโอ้โหซื้อมาตั้งแพง เหลือไว้ทำไมตรงรูเลย
สาธารณสุขถามหาแล้ว นี่
เหลือไว้ทำไม เสียดายของ
แน่นอนไหมนี่สีสันเป็นไงคราวนี้น้ำแข็งลง
เป็นไทยก็ลูกนะ
โอ้โห งบหมด งบหมด
สัมภาษณ์นะต่อสิ
แล้วเราชอบไหมของหวาน ระหว่าง M100 เปิดฝากับ ไอ้นี่เอาไงเนี่ยระหว่าง M100 เปิดฝากับไอ้เนี่ย ของหวาน ผมเปิดก่อนเลย ชิม ทำเองกินเองชอบ ไปช่องงานวัด หวานเจี๊ยบ หวานของเลิกเนี่ย หวานเจี๊ยบ คุณมะพร้าว
เอาเท้ามา เอาให้ดูก็ได้
หวานเจี๊ยบ EP 4 EP 4อ่ะ สาธารณสุขตามหาแล้วว่าควายที่อยู่ไหน ไม่เคยมีอุปกรณ์พร้อม ไม่เคยมีอะไรเลย ทุนน้อยงบน้อย
ครัวเสียบูเมนูมั่ว
ทุนน้อยงบน้อยอยู่ตามรถ อาชีพเราอย่างนี้
ต้องถามอาจารย์โน้ตว่าเคยได้ดูครัวเสี่ยบูไหม
ตอนนี้ยอดวิว200 กว่าล้านอ่ะ ใช่เข้าไปดูอ่ะนี่พยายามเข้าไปดูแล้วดูอีกกดออกดูแล้วกด
ไปดูที่เดียวกันไหมเนี่ย
ดูแล้ว
ทำไมเจ้าของช่องไปดูได้มันได้แค่48เองวะ
48อ่ะผมประมาณ46อ่ะ
<laughs> เข้าไปดูช่องเดียวกันไหมเนี่ย
ของหวานกับ
อ่ะละเอียดยัง โขลกให้มันเข้ากันนะ
ผมก็รู้แล้วเป็นเนื้อ ช้อนด้วย
จริงๆ
ต้องมีสัดมีส่วนหน่อยนะ เอาเลือดหน่อย
เออ
ไม่เอาแยกไว้ให้ผมนะ
อ้าวให้คุกยังไงอ่ะ
แยกใส่ถ้วยไว้ให้ผมเลย
เอามาเอานั่นมาแยกไว้ให้มัน
มันจะเลือกเอง
เลื่อนไม่ได้
เก๊กินอะไรเก๊
เดี๋ยวค่อยคลุกให้มันกันนะ
ไปเลย
นี่ หน่อยคลุกหน่อย อันนู้นค่อยทำต่างหาก
น้ำคน
โอ้ วัตถุดิบหมดอีกแล้วเก่ง
ทำแล้ว
ยัง
แล้ว น้ำมันนะ ถ่ายรถด้วยนะ
โอ้ร้อนแท้วันนี้
ไม่ได้อันนั้นกล้องงานนี้
รถทิ้งแล้ว พอเนี่ย
เวลาเจ้านายเขาบอกอะไรฟังอะไรหัดทำแล้วก็ทำตามเขาด้วยนะจะเป็นร้านเขานะ เราต้องรักองค์กรกันนะพวกเราอ่ะรู้ป่ะ มันต้องรักองค์กรนะอยู่ที่เนี่ย เจ๊พูดอะไรต้องเชื่อฟังอย่าดื้อ
แต่วันนั้นวันนี้ยังอยู่เหมือนเดิม
เดี๋ยวออกสื่อด้วย
นี่อย่าง
ของเราออกสื่อด้วย
ต่อเนื่องด้วย
ปรุงสองอย่าง
คนถ่ายเลย
นะ
ใครเป็นคนถ่าย
ตรงหน้าเรือโป
ขอโน่นแหละ ยา
ลง
มันเป็นกับข้าวพื้นบ้านนะไม่รู้จะอธิบายยังไง
บน
จากแก้มอะไรเงี้ยไม่ได้
หลุมมันแค่หลุม
เอาเสร็จแล้วเครื่องในด้วยนะ
เก็บไปบน
เอาที่ก่อน
อ๋อเนี่ยนะ
แล้วต่อเลย ตั้งก่อนตั้งเลยนะ ข้างล่างอ่ะได้
คุกอยู่คุกอยู่
รอก่อน เดี๋ยวเราตั้งก่อนเพราะเขายังไม่ได้
ต้องผสมให้มันเข้ากันนะครับ
แล้วลง
ระหว่างเครื่องกับเนื้อ
เห็นเขามาภาษาเรา
เครื่องเราซื้อแบบสำเร็จมานะครับจากสุโขทัย
ขึ้นนะ ขึ้นประจำทุกวันเลย
เดี๋ยวเราเนี่ยเดี๋ยว
โยยัง
เจ๊กดระฆังแล้วก็กด subscribe ให้ผมหน่อยนะเจ๊นะถ้าเจ๊เปิดมาเจอนะ กระดิ่งมันน้อยไปเจ๊ต้องระฆังเลยนะ
โอเคราคานี้ตั้งวันแก
รอให้มัน
ลูกใหญ่
เดี๋ยวก่อน